สวัสดีค่ะ กลับมาพบโลกของการดูดวงเย้ เป็นไงบ้างคะกรกฎาผ่านพ้นไปแล้ว วันนี้เราก็จะทำการเปิดวาร์ปโลกของการดูดวงประจำเดือนสิงหานะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดหัวใจ กดบันทึกคลิป กดคอมเมนต์สร้างสรรค์ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ด้วยนะคะ ช่วยกันสนิทสักหน่อยสักน้อยนะจ๊ะที่รักจ๋า และเหมือนเดิมนะคะ ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ก็ขออนุญาตนะคะ แจ้งเรียนเรียนแจ้งก่อนเนาะว่าเดือนสิงหานี้ก็จะตรงกับงานฉลององค์พ่อพระพิฆเนศหรืองานคเนศจตุรถีนะคะ อย่าลืมฝากติดตามรายละเอียดกันด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้นะคะคเนชาพันล้านของเรามีทั้งหมด สาม ช่องทางแอบเหมือนเดิมนะคะ ช่องทางแรกนะคะ ช่องทางแอป TikTok นะคะ หรือว่าบ้านดำนะคะ มาแรงบอกโอ้โหเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวแซงทางโค้งนะคะ ตอนนี้ก็มีผู้ติดตาม หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย Subscribe แล้วเย้สิงหาไม่รู้จะได้ถึง หมื่นห้าพัน Subscribe หรือเปล่านะคะ ยังไงก็ฝากพี่ๆนะคะ ไว้ที่อ้อมอกอ้อมใจกันด้วยนะจ๊ะ และช่องทางที่สองตามมาติดๆนะคะ บ้านฟ้านะคะ บ้านฟ้าหน้าเพจก็จะเป็นแบบนี้ ดูดวงกับคเนชาพันลานะคะ อันนี้ก็ไม่น้อยหน้าเนาะ ก็ ห้าพันหกร้อย Subscribe บวกๆไปแล้วนะคะพี่ขา และช่องทางสุดท้ายนะคะ บ้านสามเหลี่ยมแดงแล้วนะคะ บ้านสามเหลี่ยมแดงนี้ ไม่น้อยหน้านะ สองพัน บวกบวกเกือบ สามพัน แล้วนะ พิมพ์คำว่าคเนชาพันล้านนะคะ นี้พิมพ์แบบนี้นะจ๊ะ และอย่าลืมไปกดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะคะ หรือไม่กดกระดิ่งไม่ว่ากันแค่ติดตามก็รู้สึกว่าปลื้มใจกันแล้วนะจ๊ะ ยังไงก็ฝากด้วยค่ะ ขอบคุณจ้า โอ้ มาจ้า วันอังคารนะคะ ขอให้ผู้ศรัทธาที่เกิดวันอังคารเพ่งจิตมาที่ไพ่ในมืออาจารย์นะคะ จากนั้นท่องนะโมตัสสะสามจบนะคะ เราจะได้รู้นะว่าวันอังคารประจำเดือนสิงหาเนี่ยจะเป็นเยี่ยงไร จะเปี้ยงปังปังปอริเย่หรือเปล่านะคะ หรือว่าจะมีสิ่งดีๆอะไรรอท่านอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ตื่นเต้นกันแล้วล่ะสิ มาจ้า ผู้ศรัทธาที่เกิดวันอังคาร ผู้ศรัทธาที่เกิดวันอังคาร ดวงประจำเดือน ดวงประจำเดือนสิงหา ได้แก่ เปาะ โอ้ พระสังฆราช ธรรมะธรรมโมธรรมบุญนะจ๊ะ ห้าดาบ โอ้ The Star ห้าถ้วย สุดท้ายที่สุด เปาะ โอ้ อัศวินถือถ้วยนะคะ อ่า มาดูกันนะคะ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันอังคาร ผู้ศรัทธาที่เกิดวันอังคาร คะแนนเต็มสิบ คะแนนเต็มสิบ คุณเอาไป คุณเอาไป ห้าคะแนนจ้า โอ้ อย่างแรกนะจ๊ะ อย่างแรกนะจ๊ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าคนเกิดวันอังคารประจำเดือนสิงหาจะไม่ใช่เดือนของพีคสุด และก็ไม่ได้เดือนของการต่ำต้อยสุดๆนะคะ แต่เป็นเดือนของการเหนื่อยไหม ตอบตรงๆว่าเหนื่อย เหนื่อยลักษณะการเดินทาง การปั่นงาน การวางแผนการตลาด การวางแผนการโปรโมท โปรโมชั่น มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ การวิ่งหา contact การวิ่งหางาน การวิ่งแสดงตัวตนหรือแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของตรงนี้เกิดขึ้นค่ะการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของไม่ใช่แสดงว่า เอ้ย นี่หลัวฉัน นี่เมียฉัน ไม่ใช่เด้อ แสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคือ ฉันเป็น ambassador แบรนด์นี้ ฉันเป็น ซี อี โอ แบรนด์นี้ ฉันมีตัวตนในแอปหรือในการตลาดหรือ market แบบนี้ เขาเรียกว่าจะต้องพยายามแหวกตัว แหวกตัวให้ได้ไปยืนในลักษณะแนวหน้าของผลิตภัณฑ์นั้นๆแต่ถามว่าเหนื่อยไหม ตอบเลยค่ะว่าเหนื่อย เพราะว่าตอนที่คุณแหวกตัวปุ๊บ แสงออร่ามันจะฟิ่งมาทางตัวคุณ ฟิ่งมาทางตัวคุณเสร็จ คุณมีแสง คนอื่นๆก็จะจ้องผลประโยชน์กับคุณนะคะ อย่าลืมก้าวแรกที่เรารู้จักกัน อย่าลืมก้าวแรกที่เราคอยเหนื่อยไปด้วยกัน หรือคอยจับมือไปด้วยกันนะคะ เพราะถึงตอนนั้นปุ๊บจะมีคนวิ่งหาคุณร้อยแม่พันพันพ่อพันแม่ ถึงเวลาก็พี่คะพี่ขาน้อมหูน้อมตัวแทบก้มกราบติดเข่าเลยนะคะ ตรงนี้จะต้องระวัง เพราะว่าคนที่มาส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นพันธมิตรที่หลอกลวง เป็นพันธมิตรที่หวังผล เป็นพันธมิตรที่บอกพี่ขอก่อนออกก่อน เดี๋ยวหนูค่อยเอามาคืนให้ no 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 ห้ามเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นพันธมิตรแบบนั้นบอกได้เลยว่ามีแต่เสียแต่เสียและเสียที่สุดคือเสียใจจ้า เห็นไหม งานรุ่งคนเข้ามาหวังผล จงระลึกคนที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลคุณตั้งแต่ต้นๆ เพราะว่าถึงเวลานั้นคนที่หวังผลคุณพอไม่ได้ผลประโยชน์เขาก็จะถีบหัวหรืออาจจะไปปั่นชื่อเสียงที่ไม่ค่อยดีต่อใจก็เป็นได้ แต่ถามตรงๆว่าธุรกิจหรือการเงินการงานหรือความรักสำเร็จไหม ฟันตรงๆโชะสำเร็จ แต่จะต้องมีการมูเตลูเพราะคุณได้ไพ่พระสังฆราชมูเตลูไม่ใช่ว่าเฮ้ยไปเติมของลงนะบ่ใช้เด้อมูเตลูบางทีทำบุญทำทานปฏิบัติสามประโยคที่อาจารย์เคยพูดสามส่วนบุญสามส่วนบุญเท่ากับแรงบุญสามส่วนหนึ่งทำทาน สองปฏิบัติสาม ทำบุญอันเนี้ยคือสิ่งที่คุณจะต้องไปกระทำให้ได้สามส่วนเพราะสามส่วนเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองค่ะแล้วถึงเวลาปุ๊บคุณจะได้ไพ่เดอะสตาร์คือสิ่งที่เหนื่อยไป มันจะคุ้มค่าจงจำไว้จำคำอาจารย์ซันคเนชาพันล้านไว้นะคะ อดเปรี้ยวไว้กินหวาน ใครจะเข้ามาตอแต่ตอแต่อะไรดูให้ไถ่ตองไปก่อนดูก่อนว่า เฮ้ยเขาไม่ได้มาหลอกมาลวง หรือว่าเขาไม่ได้มาแบบหวังผลประโยชน์กับเรา ค่อยๆเรียนรู้แล้วค่อยๆเปิดเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่สุดท้าย very good ก่อนที่จะไปนะคะ สาวกคนที่เกิดวันอังคารอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือแชร์ไปให้กับเพื่อนที่เกิดวันอังคาร บอกมันเลยว่า เฮ้ยมึงวันอังคารกูแชร์แล้วนะ ไม่เหนื่อยนะ ไม่ท้อนะ เพราะสุดท้าย very good ดูให้แล้วนะ ส่วน signature ในการทำบุญอย่างที่บอกว่าใจจะต้องหนักแน่นนิดนึง ให้ไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง หรือว่าให้ไหว้พระประจำวันเกิดคือพระพุทธไสยาสน์หรือพระนอนนะจ๊ะ แต่แนะนำเสาหลักเมืองดีที่สุดนะคะสำหรับคนเกิดวันอังคารนะคะ วันนี้ก็ไปกันก่อนนะคะ ขอให้คนเกิดวันอังคาร Lucky in Game Lucky in Love สวัสดีจ้า บ๊ายบาย